ช่วงท่องไปตามไฟ ร่วมตลอนโดย
เปิดใจและรู้คุณค่าของพลังงานไฟฟ้ากับ เอ็น ซอฟ
ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับช่วงท่องไปตามไฟทริปนี้นะคะเบียร์พาท่านผู้ชมและพี่เอ๋มาที่สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำระยองค่ะ
เหรอครับโอ้นี้มีความรู้ตัวเนี่ย
พี่เอ๋ชอบดูปลาไหมคะ
ชอบดู
ชอบทานปลาไหมคะ
ชอบทาน
แต่ที่นี่ทานไม่ได้ให้ดูยากอย่างเดียว
แน่นอนแน่นอน
รู้สึกว่าพี่เอ๋จะชอบอะไรปลาปลาอย่างเงี้ย
ไม่ได้ ทานที่นี่ก็โดนจับอันนี้
ไม่ได้ <laughs> อยากรู้ไหมคะว่าข้างในมีปลาพันธุ์อะไรบ้างแล้วก็ข้างในน่าสนใจยังไง
นี่เป็นสารเรียนรู้ที่ดีนะ
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมนะ
โอเคงั้นเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ
ไปเลย
ไปเลยค่ะท่านผู้ชม
น้องเบียร์นำดีกว่า
ได้ค่ะ
พี่ไปไม่ถูก
พี่เอกคะวันนี้เบียร์นัดผู้ใหญ่เอาไว้ค่ะเดี๋ยวเขาจะพาเราชม ภายในรอบๆนะคะพี่
ใช่เพราะว่ามันมันจะต้องใช้ ใช้ศัพท์เทคนิคพอสมควรนะปลาเนี่ยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคพาพี่ไปเลย
ผมพี่เอกจะได้อะไรมากขึ้นอ๋อเจอพอดีเลยค่ะ
โอเค สวัสดีครับสวัสดีครับหัวหน้าครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวให้ท่านแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมสำรวยลิขสิทธิพันธ์นะครับเป็นนักวิชาการประมงชำนาญการและก็หัวหน้างานสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำระยองที่นี่ครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นหน่วยงานภายใต้
ภายใต้
ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงทะเลอ่าวไทยฝั่งตะวันออกของกรมประมงครับ
อ๋อ
อ๋อแสดงว่าศูนย์วิจัยเหล่านี้เนี่ยมีมีทั่วทั่วประเทศเลยหรือเปล่า
หน่วยงานราชการ อ๋อไม่มีอะครับมีเฉพาะศูนย์ศูนย์ที่นี่ศูนย์เดียวศูนย์
อ๋อ
อ๋อ
ทะเลนะของของภาคตะวันออกมีที่นี่ที่เดียว
มีเฉพาะสูตรที่นี่ อ๋อ
ที่นี่ที่เดียวเลย
นะครับของกรมประมงนะครับ
โห
แล้วภารกิจหลัก
ที่นี่ก็จะเรื่องของการจัดแสดงพันธุ์สัตว์ทะเลในพื้นที่ภาคตะวันออก ครับให้น้องๆได้ได้เรียนรู้ที่ของพันธุ์สัตว์ทะเลที่ที่อยู่ในบ้านเรา
ค่ะ โอเคพร้อมไหมคะพี่เอ๋
ครับ
พร้อม
พร้อมก่อนอื่นต้องทำอะไรก่อนคะต้องซื้อบัตร
ซื้อบัตรก่อนครับ
ซื้อบัตรก่อนก็คือ
บัตรเข้าชมนะครับ
ก็คือผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ก็ปวดปวดหัว
ผู้ใหญ่สามสิบบาทครับ
เบียร์เบียร์พี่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 ปวดหัว เบียร์เบียร์ต้องไปทำอะไรนะ
ซื้อบัตรค่ะ
เออพี่ปวดหัวปวดขาท่านผู้ชมปวดขาขึ้นมาทันทีเลย
ไม่ต้องจ่ายพี่ทีมงานให้ตังค์เบียร์มาแล้ว แหม
เอาเหรอหายแล้ว
แหม
ผู้ใหญ่สามสิบบาทเด็กสิบบาทเองครับที่
หายแล้ว
ผู้ใหญ่เอ่อผู้ใหญ่หัวละสามสิบเด็ก
นี่ สิบบาท อายุไม่เกินสิบห้าปีสิบบาทครับ
อ๋ออายุไม่เกินสิบห้าปีสิบบาท
อ๋อเด็กๆสนับสนุนและส่งเสริมให้เด็กๆมาเรียนรู้กัน
อืมแต่
ผู้สูงผู้สูงอายุก็ฟรีนะครับที่นี่
แล้ว
ผู้สูงอายุฟรี
โอ้ยผมมีสามสิบบาท ผมมีสามสิบบาทเบียร์
แล้วก็เด็กเด็กอายุให้เด็กสูงไม่ถึงร้อยยี่สิบเซนก็ให้เข้าฟรี
ค่ะก็คือผู้ใหญ่หัวละสามสิบเด็กหัวละสิบบาทแต่ถ้าไม่มีหัวให้เข้าฟรี
สามสิบ
ไม่ได้
ผู้สูงอายุก็ฟรี
ไปซื้อบัตรเถอะเดี๋ยวเขาปิด
ใช่ครับ
อาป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 า
เข้าทางนี้เลยใช่ไหม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ได้บัตรมาแล้วค่ะแล้วก็ เดี๋ยวก็เข้าไปข้างในไปชมข้างในแต่ไม่ทราบไหมคะว่าพี่เอ๋ไปไหนหนูหาเขาไม่เจออีกแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่เจอเหมือนกัน
แวบแวบไป
งั้นเราไปกันสองคนดีกว่านะคะไปดูข้างในปล่อยพี่เอ๋ผมใส่จะไปแอบจับปลา
ได้ครับ ครับ
ไปเลยค่ะท่านผู้ชม ที่นี่จัดเป็นนิทรรศการแบบยังไงดีคะเป็น
ในส่วนของสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำระยองที่เราจัดแสดงเป็นสามส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งคือส่วนของการการจัดแสดงพันธุ์สัตว์ทะเลนะครับส่วนที่สองเป็นห้องนิทรรศการส่วนที่สามเรื่องของการจัดแสดงเกี่ยวกับพืชพันธุ์เปลือกหอย
ค่ะ อ๋อ ค่ะแล้วสำหรับโซนแรกที่เราเดินเข้ามาเป็นโซนอะไร
โซนโซนสัตว์น้ำในแนวปะการัง
สัตว์น้ำในแนวปะการัง
อ่าตู้ปลาทะเลทั้งหลายนี่ก็เป็นจัดตู้แบบมีปะการังของเทียมแล้วก็ใส่แล้วก็ใส่ปลาทะเลไว้
อ๋อ ก็คือปลาพวกนี้จะอยู่ในแนวปะการังทั้งหมด
ใช่ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
ส่วนหนึ่งเราก็เอาพันธุ์ปลาที่กรมประมงเพาะพันธุ์ได้เนี่ยเอามาจัดแสดงอย่างเช่นปลาการ์ตูนทุกชนิดเนี่ยกรมประมงเพาะพันธุ์ได้หมดแล้วแล้วก็มาจัดแสดงให้เห็นกันนะครับ
อืมปลาการ์ตูนทุกชนิด
ในการ์ตูนส้มขาวการ์ตูน
ค่ะ
อานม้าการ์ตูน
อ๋อ
มะเขือเทศเนี่ยเป็นต้นนะครับการ์ตูนลายป้องหางเหลือง
ค่ะ การ์ตูนมะเขือเทศถ้าถ้าได้ทานไปนี่ใส่จะแบบว่าผิวดีไหมคะเพราะว่าหนูผิวดำเนาะ
<laughs> สีสีเขาเหมือนแดง
สีก็เหมือน
สีแดงครับ
ทานไม่ได้นะคะท่านผู้ชมแซวเล่นค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเดินดูต่อไปเลยนะคะ
ของเทียมหมดครับเป็นปลาการังเทียมอย่างนี้ปลาไหลมอลเล่
ค่ะ
ปลาไหลมอลเล่ลาย ลายนะฮะลาย
นี่ปลาไหลใช่ไหมคะ
ใช่ครับปลาไหลมอลเล่
เดินไปเลยเดิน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 ไปที่เลยครับ
ครับ
พี่พูดถึงอะไร
ปลาไหลมอลเล่ตัวนี้ฮะอ่า
อ๋อ
เขาเกาะอยู่ที่แนวปะการัง
อืมปลาไหลปลาไหลเบียร์ไม่แน่ใจเหมือนจะจะเหมือนพี่เอ๋หรือเปล่าตอนนี้ไม่อยู่นี่นินทา
มีสองมี <laughs> ลื่นไหลลื่นครับ
ไหลลื่นใช่ไหมคะอันนี้ก็ไหลลื่นเหมือนกันแต่พี่เอ๋ลื่นกว่าเชื่อเบียร์
ใช่ครับ ตัวใหญ่มีสองตัวอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวต่อพี่เอ๋มาอยู่ในตู้นี้แทนปลาเอาปลาที่ออกไปข้างนอกให้พี่เอ๋มาอยู่ในนี้แทน
นะเอา เอามาเลย
ปลาไหล
<laughs> ดีเหมือนกันนะครับ
นี่เหมือนกัน นี่เห็นไหมลื่นไหลไปไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอ
เลยครับ ก็จะมีสิบสี่ สิบห้าตู้ท่านเองตู้สัตว์น้ำแนวปะการัง
ค่ะอันนี้เป็นปลาที่อยู่ในแนวปะการังทั้งหมดเลย
ใช่ครับซึ่งมันน้อยนะครับจริงๆเราปลาทะเลเราในบ้านเรามีอยู่เยอะเราก็พยายามจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนเอา
อ๋อ
จัดแสดงแต่ช่วงนี้ผมก็เน้นเรื่องของปลาการ์ตูนเพราะกรมประมงเพาะพันธุ์ได้แล้วก็อยากจะนำเสนอไม่ต้องไปจับสัตว์น้ำในธรรมชาติแล้วก็เพาะเลี้ยงแล้วก็จำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจนำไปเลี้ยงตู้ปลาทะเลได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ โอ้ยเดี๋ยวต่อไปจะเป็นโซน
เป็น ต่อไปด้านล่างจะเป็นโซนสัตว์น้ำที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจ
อ๋อ
ก็คือปลาที่เรากินหรือทานกันตัวใหญ่
ปลาที่เราไว้ทานหรือว่าไปกินกันน่ะเหรอคะ
ๆในท้องตลาดใช่
อ๋อเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
เห็นเช่นปลาเก๋าปลาหมอทะเล
อ๋ออุ้ยโซนนี้ต้องให้พี่เอ๋อุ้ย แล้วก็เดี๋ยวโซนนี้ต้องให้พี่เอ๋แบบมาดูให้ได้เลยเพราะพี่เอ๋ชอบกินปลาค่ะ
ครับ โอ้ละฮะ ในส่วนของบ่อนี้ก็คือก่อนที่จะลงสู่ส่วนชั้นล่างก็จะเจอบ่อนี้คือบ่อใหญ่บ่ออุโมงค์สี่ร้อยตันนะครับเราก็จะจัดแสดงพันธุ์สัตว์น้ำที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจที่กรมประมงเพาะและขยายพันธุ์ได้นะครับอย่างเช่นปลาเก๋าปลาหมอทะเลปลาการังหน้างอนปลากุศลาดปลาช่อนทะเลหูช้างในบ่อนี้ก็จะเน้นปลาเศรษฐกิจที่กรมประมงเพาะพันธุ์ได้
ค่ะ อืม อ๋อ
ต่อไปไป
ท่านผู้ชมคะตอนนี้เป็น
ตอนนี้ก็จะลอดลอดอุโมงค์
ลอดอุโมงค์แล้ว
อุโมงค์ปลานะฮะสี่ร้อย
อุโมงค์ปลาสวยไหมคะท่านผู้ชม
เชิญเลยครับ
เจอเลยค่ะ
อุโมงค์ก็ยาวประมาณสิบเมตรนะครับไม่ใหญ่ไม่ยาวมากนะครับนั้นเราก็จะได้ความรู้สึกว่าเราอยู่ใต้ท้องทะเล นะครับ
อยู่ใต้ท้องทะเล สวยมากสงสงสารพี่เอ๋อะหายไปไหนไม่รู้
ไปอยู่ในบ่อไหนแล้วก็ไม่รู้
สงสัยโดนปลาจับกินไปแล้วโดนปลาจับกิน ปลาชื่ออะไรนะคะ
หายากกำลังหน้างอน
กำลังหน้างอน
เป็นปลาเก๋าชนิดหนึ่ง
กำลังหน้างอน
ที่หายากใกล้สูญพันธุ์ปลาทะเล
อย่างนี้ก็อย่างนี้ก็หายากนะคะ
นะครับ
เสียดายเนาะพี่เอ๋ไม่ได้มาอยู่มาดูในนี้เนาะจะได้รู้ว่าปลาชนิดไหนอันตรายไม่อันตรายจะกินปลาตัวไหนดีอะไรยังไงเนาะ
คุยกันแล้วไม่ได้ดูเลย
อยู่ตรงนี้เองครับ
อุ๊ย อุ๊ย sorry ค่ะ
ไม่ได้ดูเลย
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะคะ
เนี่ย
เอ่ออันนี้พันธุ์อะไรคะเนี่ย
นี่พี่พี่เนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
รู้สึกว่าจะอันตรายไม่แพ้กับปลาในในห้องนี้เลยนะคะ พี่เอ๋คะเมื่อกี้เห็นบ่นว่าอยากได้ของฝาก
ครับผม แน่นอน
นี่หลังจากที่ออกมาจากสสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำระยองนี่ค่ะเป็นตลาดเก่าเขาเรียกตลาดบ้านเพ
ครับ อืมเคยมาเปล่า
ใช่นี่ มาเคยมาค่ะที่นี่เคยมา
แน่น นั่นนะมาบ่อยเปล่า
มาบ่อยเหมือนกันแต่ถ้าจะให้บ่อยต้องหาคนที่นี่ไว้แล้วก็จะได้มาเที่ยวหาบ่อยๆ
อันน่ะ
เพื่อนพูดหมายถึงเพื่อน
อ่าเขามีอะไรขายอะน้องเบียร์พี่ก็ไม่ค่อย
เออ นี่ไงคะมีทุเรียนส่วนมากก็จะเป็นอาหารทะเลอะค่ะพี่เอ๋
อันนี้อันนี้หอยอะไรเหรอ
อันนี้ไม่ใช่หอย
<laughs>
ทุเรียนทอด
ก็บอกมีอาหารทะเล
อาหารทะเลก็มีก็ฝากไปก็เป็นของฝากนู่นนี่นั่นพี่เอ๋จะซื้ออะไรไปฝากใครไหมคะ
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวดูก่อน
เมื่อกี้เห็นบ่นอยากได้ของฝาก
ใช่เดี๋ยวพี่จะหาอะไรทาน
ซื้อมาฝากหนูด้วยนะ
ได้จะหาอะไรทาน